ค่ะมีเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์นะคะกรณีที่จะไปปราศัยบริเวณห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนะคะก็บอกว่าการที่จะไปปราศัยที่แยกราชประสงค์วันพรุ่งนี้ไม่ใช่การ หวังเพิ่มคะแนนเสียงให้กับพรรคตัวเองอย่างยิ่งแต่ว่าจะถือเป็นเพียงการชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงให้กับประชาชนได้รับทราบนะคะเรื่องที่ประชาธิปัตย์จะไปปราศัยที่แยกราชประสงค์เนี่ยเสื้อแดงเขาก็จะเอาไปฟ้องกกต.ว่านี่ล่ะนะถือว่าเป็นการ กระทำที่มิชอบก็อาจจะไปฟ้องในการยุบพรรคประชาธิปัตย์นะกรณีนี้แต่ว่าประชาธิปัตย์ก็เดินหน้าเพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนมาเลือกพรรคตัวเองอยู่นะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงการปราศัยใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่แยกราชประสงค์ในเย็นวันพรุ่งนี้ค่ะบอกว่าไม่ใช่ไพ่ใบสุดท้ายและไม่ได้หวังว่าจะช่วยเพิ่มคะแนนนิยมส่วนเนื้อหาจะต่างจากการปราศัยที่ผ่านมาส่วนเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะมุ่งเน้นชี้แจงข้อเท็จจริงให้ประชาชนรับทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์ชุมนุมของคนเสื้อแดงและพูดถึงทิศทางของบ้านเมืองในอนาคตพร้อมกับยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเจตนาที่จะเพิ่มความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยก็เป็นหน้าที่ของตำรวจตามปกติค่ะ
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์พูดถึงแนวโน้มการจับขั้วจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งนะคะบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้พูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลตามที่เป็นข่าวโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเพียงแต่ถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยรวมกันแล้วมีคะแนนเกินครึ่งก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าไม่มีทางจะร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยส่วนผลสำรวจของสำนักโพลต่างๆก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและภาคเหนือตอนล่างพบว่าตัวเลขของพรรคประชาธิปัตย์ก็ขยับขึ้นมามากพอสมควรนะคะขณะที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์จะเปิดเวทีปราศัยที่แยกราชประสงค์วันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนและตนเองจะไปร่วมชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อแก้ข้อกล่าวหาของพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงต่อการปฏิบัติการกระชับพื้นที่โดยเฉพาะการกล่าวหานายอภิสิทธิ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรีเป็นฆาตกรสั่งฆ่าประชาชนและหากพรรคเพื่อไทยคิดว่าการปราศัยมีเนื้อหาพาดพิงไปถึงก็สามารถร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งได้พร้อมกับย้ำด้วยว่าการไปปราศัยที่แยกราชประสงค์ครั้งนี้เป็นเพียงการพูดความจริงให้ประชาชนรับทราบไม่ได้ต้องการจะโหมไฟที่กำลังจะมอดให้คุขึ้นมาใหม่รวมทั้งไม่ใช่การสร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นจนไม่สามารถจัดการเลือกตั้งตามที่บางฝ่ายมองได้ ส่วนปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะเหตุการณ์ยิงนายสุบรรณเจรพันธ์วานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นหัวคะแนนของพรรคภูมิใจไทยนั้นคุณสุเทพบอกว่าคดีมีความคืบหน้าค่ะแล้วก็เชื่อมั่นในทีมงานก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบนะคะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่เข้าไปคลี่คลายคดีนี้ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าคนร้ายนั้นเป็นใครแล้วก็ได้กำชับไปแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องจับกุมมาลงโทษให้ได้นะคะนี่ก็เป็นในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่พรุ่งนี้ก็ยืนยันชัดเจนนะคะปราศัยที่แยกราชประสงค์ขณะที่ เพื่อไทยเองก็ยืนยันชัดเจนเช่นกันว่าการที่ประชาธิปัตย์ไปไปปราศัยที่แยกราชประสงค์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการกล่าวหาคนเสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยนะคะให้คนมองเสื้อแดงและเพื่อไทยไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรคือไม่ดีงามเนี่ยแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อไทยก็อาจจะไปสังเกตการแล้วก็ไปอัดเทปคำปราศัยนั้นยื่นเรื่องต่อกกต.ในการฟ้องร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์กรณีที่ไปกล่าวหาในส่วนของเสื้อแดงแล้วก็เพื่อไทยให้เกิดความเสียหายนะคะเดี๋ยวก็ได้ติดตามกันในเรื่องนี้
คือพรุ่งนี้